เดี๋ยวนี้ข่าวบริษัทใหญ่ๆเขาปลดออกหมดเพราะว่า AI ทีเนี้ยลูกน้องหนูแพนิคกลัวหนูปลดออก
อืม เออ
พี่เซ้งว่าหนูปลอบใจลูกน้องยังไงดีอะ
ทำไมต้องปลอบใจด้วยอะสำหรับพี่ไม่ต้องปลอบใจเลย คนที่กลัวถูกต้องแล้ว แต่ใช้ความกลัวความ panic นั้นไปสู่การเรียนรู้ โอ้คน Gen X อย่างพี่จะเจอ AI เทคโนโลยีแทนที่วันหนึ่งก็แทนที่พี่ได้
ใช่เพราะว่า AI ตอนนี้เยอะมาก
ถูกไหมมันแทนได้ทุกคนนั่นแหละ
อืม
เราต้องกลัวถูกต้องแล้ว กลัวแล้วต้องเรียนรู้ทำยังไงใช้เครื่องมือพวกนี้มาเป็นลูกมือเราให้ได้
ยกตัวอย่างให้หนูหน่อยได้ไหมว่าพี่เซ้งเนี่ยใช้ตัวไหนบ้าง
เฮ้ยตัว basic basic ก็มีไม่ต้องไปไหนไกลก็ได้
อ๋อ
อาจจะใช้ Gemini ใช้ ChatGPT
เออ
แต่พี่อาจใช้ลึกหน่อยพี่อาจจะใช้ตัว Gem ใช่ไหมเพื่อคุยกับมันแล้วก็ใส่ข้อมูลให้มันรู้
อืม อืม
แต่เราต้องรู้ก่อนว่า AI กลุ่มไหนมันเก่งด้านอะไร และปัญหาที่เรามีเนี่ย
อ๋อ
AI กลุ่มไหนมันช่วยเราได้บ้าง
อืม
อาจจะตัวกว้างๆมาใช้ก่อน เราค่อยไปหาตัวเฉพาะทางมาเสริมมันอีกทีหนึ่ง
อ๋อ
งั้นความกลัวตรงนี้ถูกต้อง
อืมใช่
บอกลูกน้องเลยว่าคุณต้องกลัว แต่คุณต้องเรียนรู้เพื่อระงับความกลัวมัน
อืม